เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Vios ครับปี 2004 ขายราคาถูกๆเช่นเคยครับ 55,000 บาทครับไปขับเที่ยวขับใช้งานครับเดินทางได้สบาย รูปลักษณ์รูปทรงก็ยังสวย ยางดอกหนาๆเลยครับใช้ได้อีกยาวรถเจ้าของใช้เองเลยครับเจ้าของดูแลตลอด สนใจติดต่อโดยตรงได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ มาดูตัวรถกันต่อครับคันนี้เป็นตัว 1.5J ปี 2004 ภายในเบาะหนังมีขาดบ้างครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะด้านหลังสภาพดีไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แม็กขอบ 15 ยางใหม่ใช้ได้อีกยาวนะครับ รีวิวดูกันก่อนนะครับคันนี้เป็นรถเจ้าของใช้เองมือเดียวเจ้าของรับประกันครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำพิกัดดูรถอยู่มินบุรีครับ 55,000 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ